New Normal
New Normal อันนี้ก็ New Normal New Normal คืออะไรเหรอคะ New Normal ก็คือชีวิตปกติใหม่ไง แล้วมันยังไงเหรอคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
New คือใหม่ Normal คือปกติ รวมกันเป็น New Normal คือความปกติใหม่ หมายถึง สถานการณ์ที่แต่เดิมเป็นสิ่งไม่ปกติ ไม่คุ้นเคย ต่อมามีเหตุหรือวิกฤตบางอย่างทำให้มีการเปลี่ยนให้สิ่งไม่ปกติเป็นปกติ อยู่ 7 วิธีวิถีใหม่วัยทีน 1. อยู่กับบ้านออกจากบ้านเมื่อจำเป็น 2. อยู่กับการเรียน จัดตารางเรียนออนไลน์ และหมั่นทบทวนวิชาความรู้อยู่เสมอ 3. อยู่กับการป้องกัน หากจำเป็นต้องออกจากบ้าน ควรวางแผนเส้นทาง ใส่หน้ากากผ้า พกเจลแอลกอฮอล์ และล้างมือบ่อยๆ 4. อยู่กับการเว้นระยะห่าง อย่างน้อย 2 เมตร งดการชุมนุม พูดคุยผ่านโทรศัพท์ หรือออนไลน์แทน 5. อยู่กับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ต้องอาบน้ำหลังจากกลับมาถึงบ้าน 6. อยู่กับการเรียนรู้การใช้จ่ายเงินออนไลน์ 7. อยู่กับวิถีสุขภาพดี รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกาย นอนหลับให้เพียงพอ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และรู้จักแบ่งปัน
อยู่7วิธีค่ะ
วัยทีนวิถีใหม่ ง่ายๆทำได้ทุกวัน แล้วเราจะผ่านวิกฤตโควิด
แล้วเราทำ
-19 ไปด้วยกันนะคะ
ได้ด้วยกันนะ
บ๊ายบาย
วิกฤตโรคโควิด คือภารกิจร่วมแก้ไข หน้ากากผ้าสวมใส่ไว้ 2 เมตรไง ไม่ใกล้เธอ กินร้อนจานชามช้อน จำไว้ก่อน แยกเสมอ ล้างมือบ่อยๆนะเออ แล้วอย่าเผลอลูบหน้าตา มีไข้ไม่รู้รส จดไว้เกิน 37 องศา ไอแห้งหอบเหนื่อยล้า จำต้องพาไปโรงพยาบาล ประเทศไทยต้องชนะ อย่าลดอย่าละ ทำกันทุกบ้าน โควิดจะไม่อยู่นาน คนไทยสำราญมีสุขดังเดิม